ทางน้องนี่มีคนคุยแล้วบ่มีคนถูกใจแล้วบ่เพิ่นว่า
ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้ลมปานใด
อืม
คือช่วงนี้ก็บ่ค่อยปานใด
ก็คือว่าเพิ่นก็แบบสนใจน้องนะแบบว่าเพิ่นอยากมาดิ้นมาโอ้มาลมนำนี่น้องก็พร้อมสิให้เพิ่นมาอยู่บ่นะ
แต่ก็ลม ลองเบิ่งหั้นนะ ลองต้องลมก่อน ก่อนสิมา
โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่สิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแก้วก็อยู่ที่อาบ้านพินใต้เนาะวันนี้สาวแก้วก็สิได้มาหาสาวโสดเพิ่นคนหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าสาวแก้วก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็ฮู้พอคร่าวๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็เห็นในคลิปช่องอื่น ได้ยินแต่ว่าเพิ่นเป็นสาวโสดเปิดใจว่าซั่นเนาะกะมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี แนะนำสาวแก้วมาว่าสาวแก้วเอ้ยไปหาสาวคนนี้แหน่เด้อว่าซั่นโดยกะสาวแก้วก็มาตามคำแนะนำของ เอฟ ซี เนาะโดยโอเคพี่น้องเนาะอ่าสาวแก้วก็สิเข้าไปถามเรื่องราวรายละเอียดจากเพิ่นเลยก็สิไปเบิ่งว่าเพิ่นเป็นจังไดอาชีพเพิ่นเฮ็ดหยังกันแน่เนาะเออโอเค ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ยโดย อ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวแก้วก็มาฮอดอ่าห้านเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสาวแก้วก็บ่เคยมาจักเทื่อผู้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเป็นห้านตัดหยิบพี่น้องเอ้ยโดยมาหาผู้สาวเพิ่นก็เห็นแต่ในคลิปช่องอื่นๆที่ว่าเขามาถ่ายทำทางน้องเพิ่นเนาะเป็นน้องหรือเอื้อยเฮาก็ยังบ่ฮู้เพราะว่าสาวแก้วก็มาเป็นครั้งแรกก็สิได้เข้าถามข่าวๆนำน้องเพิ่นก่อนโดยอาสบายดี
อยู่นี่ก็ สวัสดี
โดยผู้สาวนี่จบผู้งามแท้นี่ <laughs> โดยชื่อหยังน้อ
ชื่อหนูน้อย
น้องน้อย
หนูน้อย
หนูน้อย โอ้
สวัสดี
โดยอ่าเป็นช่างจักตัดหยิบบ่
โดย
โดยขออนุญาตถามอ่าอายุจักปีแล้วก็
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโอ้ถือว่าเป็นน้องเฮาโดยโดยอ่าคือว่าอาชีพนี่คือตัดหยิบเรียนจบมาบ่
เรียน เรียนไปเรียนนำพี่น้อง
โอ้ไปเรียนนำพี่น้องมาก็เลยได้อาชีพอ่าขออนุญาตอ่าน้องเรียนน่ะอ่าเข้าโรงเรียนอยู่บ่หรือว่า
เรียนจบ ม.ปลาย
อืมจบมปลายก็ได้ไปเรียนตัดหยิบเลย
แม่น
อ่าได้อาชีพเสริมพี่น้องจ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังหยิบเครื่องให้ อ่า คนที่มาหยิบเครื่องนำเพิ่นอยู่ เราก็สิขอเวลาอ่านำเพิ่นหน่อยหนึ่งเนาะก็สิบ่หลายดอกก็สิประมาณสิบปลายนาที
ทางลูกค้าเนาะ จ้า
โดยเพราะว่าทางเพิ่นก็ยากเวียกยากงานแน่ก็เห็นอกเห็นใจเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเนาะ อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ละมื้ออืมคือว่า
จ้า แต่ละมื้อนี่ก็เฮ็ดอันอยู่นี่นะเจ้าเนาะบ่
แม่นแม่น
คือว่าทางน้องนี่เป็นผู้สาวโสดบ่หรือว่าจั่งใด
ยังบ่ทันแต่งงาน
โอ้ยังบ่เคยแต่งงานพี่น้องเอ้ยเนาะสาวโสด
อืม ว่าสะโสดน่ะเนาะ
อืมอันนี้น่ะเรือนเจ้าเองบ่
แม่น
เอ่อเห็นหลายๆช่องมาถ่ายแล้วก็มีผู้มาคุยมาหยังแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ก็มีอยู่ทักทายสบายดี
อ๋อ
อืม
แต่ว่าคนคุยจริงจังยังบ่ทันมีเนาะ
แม่น ค่อยลมไป เพราะเวลาสั้นสั้นสิเป็นชู้เป็นแฟนก็ยังบ่ทันเป็นเทื่อ
อ๋อ
โดย
ต้องใช้เวลาโดนแหน่
เออ
สิคบลมไผก็
แม่นเพราะว่าอีกอย่างอาจคุยก็อาจสิยากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเวลาเพิ่นก็บ่มีมีแต่ตัดหยิบพี่น้องเอ้ย
แม่น
<laughs> เพิ่นก็ตัดหยิบก็คือว่าอ่าเราก็มีอ่ามีหนุ่มไทยเนาะ เอฟ ซี ไทยเพิ่นก็แนะนำมาให้มาถามน้องว่าทางน้องนี่มีคนคุยแล้วบ่มีคนถูกใจแล้วบ่เพิ่นว่า
ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้ลมปานใด
อืม
คือช่วงนี้ก็บ่ค่อยปานใด
ก็คือว่าเพิ่นก็แบบสนใจน้องนะแบบว่าเพิ่นอยากมาดิ้นมาโอ้มาลมนำนี่น้องก็พร้อมสิให้เพิ่นมาอยู่บ่นะ
แต่ก็ลมลองเบิ่งหั้นนะ ลองต้องลมก่อน ก่อนสิมาก็
โอ
ว่าน้องโอเคบ่
้ โดยโดยโดยลางเทื่อเพิ่นมาปึ๊บปั๊บเลยเด้ซะ
ปึ๊บปั๊บก็บ่รู้คือกัน บางเทื่อมาบ่พ้อ
<laughs>
เพราะน้องก็บ่ได้อยู่ร้านตลอด
เอา แม่น
บางเทื่อช่วงนี้ก็ไปวิ่งหาเครื่องแหน่หั้นน่ะ
บาง โอ
ลูก้ค้าสั่งเครื่องหลาย ก็เลยต้องเที่ยวเข้าไปซื้อเครื่องดู๋แหน่
โดยโดยโดยอ่าถ้าสิมานี่คือว่าต้องคุยโอ้ลมกันก่อนเนาะ
ว่าน้องโอเคบ่
แม่นเพราะว่าก็บางทีก็เพิ่นอยากมาดิ้นมาหยังก่อนประมาณนี้เนาะก็บ่ได้ว่าสิมาเป็นชู้เป็นแฟนดอก
อยากมาแวะดินว่าซั่นซะ
โดยมาลิ้นก็น้องก็บ่ค่อยมีเวลาปานใด
แม่น
อยากมาแวะเบิ่งร้านลักษณะนี้นะ
แม่น
มาแวะมาดินมาลืมมาเคยไว้ว่าซั่นซะ
ก็ก่อนสิมาก็ต้องแบบว่าบอกก่อนเนาะ
โดย
บางทีเอ้ามาถ้ามาลวนโลดนี่บางทีบ่ครบน้องเพิ่นใดลางเทื่อเพิ่นไปเวียกเนาะบัดสิว่าโอ๊ยสาวลาวคือมาขี้คุยแท้มาฮอดเรือนฮอดซานแล้วว่าซั่นก็สิบ่ว่ากันเด้เนาะอืม
ครบกันเลยเนาะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดเสื้อก็อืมก็พออยากเรียนนำเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะแต่ว่าอาชีพหลักๆก็คือตัดหยิบเอาจักคนตัดนี่คือมีหลายจักแท้
ตัดผู้เดียว ตอนเรียนน่ะ จักรรุ่นอันแต่เก่าหั้นมันเก่าแล้ว
อื
แล้วมันก็แบบว่าจักรก็ถูกรุ่นดีก็ดีหั้นนะ
ม โอ
ถูกรุ่นบ่ดีก็เที่ยวแต่แปลง
้
แปลงดู๋แหน่กับช่างแปลงก็บ่ค่อยมี หายากแหน่
โดย
กับหยิบผ้าก็หยิบบ่ได้ปานใดหั้นน่ะ บางเทื่อมันก็มีปัญหาตลอด แก้แผลบางเทื่อมันก็หยิบบ่ได้บางจักร
เขาตะกี้ข้อยคิดว่าเอามีสามคนว่าข้อยเห็นจักสามอัน <laughs> อาอาก็คือว่าที่แท้แม่นมีคนเดียวเพิ่นมีอาขออนุญาตถามหนึ่งอ่านำเพื่อนเจ้ามีกันจักคนซั้นนะ
มีเอื้อยสามคน
โอ้เจ้านี่เป็นลูกสาวหล้าบ่
โดย
อ้าลูกสาวหล้ามูลมังคอนพี่น้องเอ้ย <laughs>
สาวลาเนาะ
โดย
คือทั้งอันได้เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันบ่เจ้าน่ะ
เฮ็ดคือกัน ฮอดยามนาก็เฮ็ดนา
อืมได้ข้าวหลายอยู่บ่ปีนี้
ก็พอได้อยู่
โดย
นาถือว่ายันนากว้างเติบเนาะเพราะว่าสาเหตุนั้นของเขาเพิ่นโอ้หลายหลายเลยพี่น้อง
<laughs>
เนาะ
หลายสมควรบ่
เออหลายพอสมควร
เออก็พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะเพิ่นว่าอืมก็คือสิ่งเราถามเพิ่นเนี่ยก็เพิ่นก็ยังบ่ได้มีคนคุยอ่าคือได้ยินว่าอยากปิดใจบ่น่ะ
อืม ช่วงนี้ก็บ่อยากถ่ายปานใดหั้นนะ เพราะว่าอยากตั้ง้ใจเฮ็ดเวียก
โอ
อ๋อ
โดยๆๆก็คือว่าที่แรกเราคิดว่าเพิ่นอยากปิดใจนี่คือว่าเพิ่นมีผู้บ่าวผู้แพรวบ่แบบหรือว่ามีคนถูกใจแล้วบ่ก็คือยังบ่มีเนาะโดยก็คือสิปิดคลิปนี่ก็คือว่าเพิ่นยากเวียกช่วงนี้ก็มันมีบุญมีงานหลายพี่น้องเอ้ย
ช่วงดอง
แม่นมีแก้วมีดองหลายก็ผู้คนก็สิมาตัดเสื้อหรือตัดชิ้นเนาะ
แม่น ฮอดยามเขาเจ้าจึงมาตัด แบบว่าฮอดมื้อเขาเจ้า
แม่น แม่นๆ
แบบฮอดดองแล้วเขาจึงมาตัด
สักหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นมาเอาเครื่องบัดบ่ได้โดยเนาะ
แม่น
<laughs> เพราะว่าเราก็ต้อง
ช่วง ช่วงนี้ก็หยิบบ่อยากทันปานใด
อืมเพราะว่าลูกค้าเขาหลายอยู่บ่
ก็หลายอยู่ แต่เพื่อสิหยิบแล้วตัวหนึ่งใช้เวลาโดน
อ๋อมื้อหนึ่งนี่ได้บ่จักโตมื้อหนึ่ง
ถ้าไล่รวมรวมหั้นอาทิตย์ละโต แต่ว่าเตรียมเครื่องไว้อิหยังไว้หมดหั้น หยิบได้อยู่มื้อละโต
โอ้ โดยๆคือว่า ช่วงนี้มันก็คนก็มาเรื่อยมาเรื่อยๆเนาะ มีบุญมีทาน ทางน้องเพิ่นก็เลยบ่สะดวกที่ว่าสิให้อ่า มีอ่า พวก YouTube เข้ามาถ่ายก็สิขอปิดคลิปก่อนเนาะ
โดย
แบบปิดถาวรบ่หรือว่าปิดชั่วคราว
พักไว้ก่อน
ชั่วคราวก่อนโอ
โอ้ปิดชั่วคราวพี่น้องเอ้ย
้ ปิดชั่วคราวไว้ก่อนเนาะ
โดย
เพราะ เวียกงานก็หลายว่าซั่นซะเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงบุญช่วงดองเนาะอยู่บ้านเฮาก็
แม่น ถ้าว่าเป็นอ่าถ้าว่าเวลาว่างๆแหน่ก็ จั่งค่อยถ่ายก็ได้เนาะ
ก็ยังโดนอยู่
อือ ก็สิโดนเติบแหล้วเพราะว่า
แต่ แม่นยังบ่รู้คำตอบเทื่อ
แม่นเพราะว่ายามนี้ก็เป็นฤดูแล้งแน่
อยากตั้งใจเฮ็ดเวียก หลายกว่า
อืมโดย ซั้นบ่เพิ่นจั่งบ่มีผู้บ่าวเข้ามาจีบนี่เนาะ เพิ่นคนบ่มีเวลาแหน่เพิ่นก็เวียกหลายพี่น้องเอ้ยถ้าสิสละเวียกอันนี้สิไปเฮ็ดแต่อย่างเดียวมันก็สิบ่เป็นเนาะ
แม่น
อืม บ่อยากได้คนมาช่วยบ่ซะ
ก็อยากได้อยู่
<laughs> อืม
มาก็ต้องได้ฝึกได้หยังแหน่เนาะ
อืม
ก่อนสิเป็นนี่กัน นะครับ
แต่ว่าถึงสิปิดคลิปก็ขอเฟซขอ LINE ได้อยู่ล่ะว่าเนาะ
ได้อยู่แต่ได้หลังไมค์
อ๋อโดยโดยก็สิเอานำเพิ่นหลังไมค์พี่น้อง
สะดวกสะดวกให้ดังไมค์เนาะ เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซะมื้อนี้
ยังบ่ได้เบิ่งโมงตอนเที่ยงย่างอยู่
<laughs> เที่ยงแล้วเด้นี่เนาะ
อ้าว
แม่น จักหน่อยนี่แหละ จักหน่อยจึงออกไป
มีแต่ ก้มเฮ็ดแต่เวียกอย่างเดียว โอ้ยจักหน่อยก็เพาะขึ้นเด้เนาะ
แม่น แบบว่าเฮ็ดเวลาเลยตลอดหั้นน่ะ
อื
อืม
ก็เลยแบบช่วงนี้น้ำหนักลงแหน่
ม
บ่คือเดะแต่กี้
แม่
บ่คือแต่แต่กี้เวียกบ่หลายแหน่ก็อวบแหน่
อ๋อ
อืม
ช่วงช่วงเกี่ยวอ่าช่วงเกี่ยวข้าวกับอ่าเดียวเดือนนี้นี่อันใดงานหลายกว่ากัน
ช่วงนี้ตกแลงส่วนหลาย ช่วงเข้าพรรษาก็บ่หลาย
โอ้ อืม ช่วงนี้งานเพิ่นก็สิหลายๆแหน่พี่น้องเนาะ ก็สิยากเวียกยากงานแหน่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดเวียกอยู่แต่เราก็ต้องอ่าขอเวลาเพิ่นหน่อยหนึ่ง ว่าซั่นซะ
เอาความคิดเป็นสิ่งที่เรามีอยู่นี่
โอ้ โดย
ลูกค้าเห็นเข้ากูมื้อก็หยิบเอาเครื่องลูกค้านี่แหละ
มาเบิ่งเพิ่นน่ะเฮ็ดอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
มีแต่วางลง
มายังหยิบแล้วเฮ็ดหยังอีกบัดนี้น่ะ
รีด
โอ
หยิบแล้วก็รีดแช็กวนไปวนมาลุกไปลุกมา
้ โอ้ต้องมารีดอีก โอ้ต้องหลายขั้นหลายตอนพี่น้องเนาะ น้องหนูเพิ่นก็ เป็นสาวตัดหยิบพี่น้องเนาะ ถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากอ่าโอ้อยากลมนำเพิ่นก็ใจเย็นแหน่เด้อเพิ่นบ่มีค่อยมีเวลา เพราะว่าลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆ อืม อันนี้ต้องคัดไว้บ่นี่นะเบิกก็หยิบบ่นี่นะ
แม่นเจาะกระดุมอัน ใส่มันกระดุมมันเด้เจาะ
โอ้ อืมหลายขั้นหลายตอนเนาะเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย
ได้ตัวนึงว่า
แม่น บางเทื่อมื้อละโตก็บ่ได้เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนขยันได้เนาะหาเงินด้วยตัวเอง หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรง อืมบัดนี้ก็คือ
แบบว่ามีครอบมีครัวแล้วแบบว่ามีลูกมีเต้าแล้ว
บางทีย้านเพิ่นมีลูกมีเมียบ่
แม่น
<laughs>
เออเป็นเมียน้อย
ลอยลูกลอยเมียมาก็บ่เอาบ่อยากคุยนำแหล้วเนาะ
บ่แบบแบบว่าสมมุติเราผิดพลาดมาอันหนึ่งนี่หมดเลยเราหาชีวิตเราเราบอกซะ
แม่น
แบบจบเลยหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
แบบแบบเป็นเป็นผู้สาวดีๆบ่มัก
<laughs>
เป็นแบบนั้นพอดีจบเฮ็ด
มักเป็นเมียน้อยเขาแบบนี้เนาะก็บ่เอาคือกันพี่น้องเอ้ยโอ้อ่าบัดนี้ขั้นตอนหยิบอีกบ่บัดนี้น่ะ
เออ
โอ้มาหยิบตุ่มกระดุมได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ โอ้ โดยอ่า น้องเพิ่นก็เมาจนว่ายังบ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยงเพิ่นว่า กินเลยไปลมเวลาพี่น้องเอ้ย อืม นะก็ซั้นเราก็สิบ่รบกวนเวลาน้องเพิ่นดอกเนาะเพราะว่าอ่าเราก็อ่ารบกวนเวลาเพิ่นก็หลายพอสมควรแล้วพี่น้องเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็หยิบเครื่องนี่ลูกค้าก็มาหลายมื้อนี้นะโอ้ยซื้อคุมื้อบ่
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงงานดองหั้นนะ ก็แบบว่าฮอดมื้อแล้วลูกค้าจึงมาตัด
อืม อ๋อแบบเอาจู่โจมมื้อเดียวเลยลูกค้าก็เนาะ
แม่น มันฮอดมื้อแล้วไผก็ใกล้สิฮอดแล้วก็มาตัดหั้นน่ะ มาตัดเพิ่นอยากได้มื้อเดียวกันซะ
เออ
แบบมื้องานเพิ่นมื้อดองหั้นนะ
เอาไปมาจนบ่ได้กินฮอดข้าวพู้นแหละ <laughs> เนาะ
แม่น
โดยอืม
นั่นแล้ว จึงจ่อยเนี่ย
แม่น
น้ำหนักลงเรื่อยเรื่อยเรื่อย
น้ำหนักจนดุดบ่เดี๋ยวนี้น่ะว้าโธ่ก็อีโตนสงสารเพิ่นพี่น้องเนาะต้องสู้อะเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสาวตัดเย็บโดยอ่ะก็ซั้นก็สิบ่รบกวนเวลาเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะเนาะโดยอ่ะสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ อ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวแก้วก็ได้โอ้ได้ลมนำทางอ่าน้องหนูเพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะน้องหนูน้อยอ่าเพิ่นก็ฮ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะฮ้านตัดเย็บพี่น้องมีแต่เครื่องตัดเย็บอ่าบ่มีอ่าอุปกรณ์หยังเด้อเนาะบ่ได้ขายเครื่องขายของเพราะว่าอีกอย่างต้นทุนมันก็ยังบ่เพียงพอเพิ่นว่าโดยเพิ่นก็เป็นสาวตัดเย็บพี่น้องเนาะโดยสาวจบผู้งามอืมก็ถ้าใครสนใจน้องเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาทางช่องสแกบ้านเฮาได้เด้อเนาะอ่าสแกพร้อมจะเป็นสะพานหักให้พี่น้องเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี